หนังสือการหย่าตามบทบัญญัตินะครับ โดยเชคบะดีอุดดีนอัสซินดีนะครับ เป็นหนังสือที่ผมแปลมาจากฉบับภาษาอังกฤษนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการหย่านั่นเองนะครับ หลายคนนะครับศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ศึกษาเรื่องการหย่า โดยผมเชื่อว่าหลายคนเลย เพราะว่าเรื่องของการหย่าที่เป็นที่อนุญาตการหย่าที่เป็นที่ต้องห้ามเนี่ยหลายคนยังไม่รู้เลยครับ เพราะว่าเราไม่ได้ศึกษากันเรื่องการหย่านะเช่นบางคนยังเข้าใจอยู่เลยว่าการหย่าตอนที่ภรรยาท้องเนี่ยเป็นที่ต้องห้ามทั้งที่เป็นที่อนุญาตนะครับ แล้วก็มันมีในเรื่องของการหย่าบิดอะห์ต่างๆ เช่นการหย่าตอนภรรยามีประจำเดือน อันนี้เป็นที่ต้องห้ามนะ แล้วก็มีประเด็นคีลาฟด้วยมีการพูดถึงในหนังสือเล่มนี้อยู่นะ ใครสนใจนะครับ เรื่องการหย่าผมว่าจำเป็นสำหรับทุกคนเลย เพราะว่าทุกคนต้องแต่งงานใช่ไหมทุกคนเนี่ยที่ต้องแต่งงานที่จำเป็นต้องแต่งงานเนี่ยก็ควรศึกษาเรื่องการหย่าด้วยนะครับผมเราจะได้ไม่ต้องตกอยู่ในการทำสิ่งที่ผิดหลักการนะใครสนใจสามารถสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะครับ หนังสือก็ไม่ได้หนามากนะ